จะกินด้วยไหม
ไม่กินอ่ะ
ข้าวเหนียวก็มี อร่อยกว่าอะโวคาโดแถวบ้านเราอีกนะ แถวโน้นลูกมันเล็ก เนื้อมันน้อย อันนี้เนื้อมันเยอะมากเลย เมื่อวานซื้อมาสองลูกโลนึง ตลาดสะพานใหม่โลละห้าสิบบาท ถ้าเป็นนอร์เวย์ลูกขนาดนี้ก็ประมาณห้าสิบโครนนะมั้ง <laughs> ลูกเดียวนะ